นะฮะหรือมีให้สัมภาษณ์บางครั้งเนี่ยมันจะมีลักษณะเหมือนอาการที่ท่านเองเนี่ยคอท่านเนี่ยจะแบบ เหมือนกับงึกงึกงักงึกงึกงึกงักงักมันเป็นกึกกึกงักงักอย่างเงี้ย
ครับผม ครับผม
นะท่านครับคือท่านมนตรีจะหาผมนั่นนะฮะ
ถามได้
ท่านเป็นอะไรครับคือบางคนบอกท่านดีดหรือเปล่าท่านเติมมาตาเติมมาหรือยังหรือท่านเติมเพิ่งเติมมาเหรอมันถึงได้แบบขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฟิลกำลังได้มันจริงๆก็คืออะไรครับท่าน
คือกรณีเนี้ยต้องถือว่าผมว่าผิดมากมันเป็นอาการป่วยของผมคือกระดูกคอผมเนี่ยมีปัญหานะฟิล์มเอ็กซเรย์ก็มีนะครับผมกระดูกข้อ2ข้อ4นะครับแล้วจากการประสบอุบัติเหตุนะครับผม สมัยผมรุ่นๆก็ นักซิ่งมอเตอร์ไซค์
ครับ
หน้าที่เป็นแผลนี่ไม่ได้ไปตีกับใครนะครับมอเตอร์ไซค์ทั้งนั้นนะครับผม
ครับ ครับ
แล้วก็คอเนี่ยมีปัญหามากคราวนี้ ถามว่า ช่วงนั้นเนี่ยที่ออกสื่อเนี่ยมันช่วงที่ผมอดนอนด้วยผมก็เครียดนะครับ
ใช่
อภิปรายวันที่13เสร็จเนี่ยผมก็เครียดนะเป็นช่วงที่เครียดมันก็เกิดอาการแบบมึงนะวันเสาร์นี้ผมจะไปจังหวัดเชียงใหม่
อืม
หมอเก่งนะชื่อหมอเก่งจะฉีดยาที่คอให้ผมจะต้องไปวันเสาร์เนี่ยนะนัดกันไว้นะครับ 3 โมงเย็นซึ่งเขา เพื่อนผมที่เป็นหมอมาแล้วก็เขาก็บอกว่าคนนี้เก่งแน่นะครับผมก็ไปก็จะฉีดยาเข้าคอนะ
ฉีดที่คอเหรอ
ครับฉีดเข้าที่คอเลยเพราะกระดูกข้อต่อ2ข้อเนี่ยมันทรุดลงนะครับถ้าโทษนะครับถ้าหันทางนี้เนี่ยถ้าแล้วก้มลงตามหลักการที่เขาบริหารคอมันจะดังคือมันกระดูกมันน้ำหล่อเลี้ยงมันแห้งไปหมดเพราะกระดูกมันไปขบกัน
ครับ
กระดูกมันทรุดลงมาขบกันแล้วก็เพราะนั้นเมื่อก่อนก็หนักกว่านี้ครับเมื่อก่อนนี้นั่งก็ต้องคอยสลัดคอตอนหลังมันก็พยายามออกกำลังกายตามหลักกายผมก็ไปทำกายภาพอยู่นะครับตอนนี้แล้วก็พยายามที่จะแต่ถ้าอดนอนหรือเครียดจะมีอาการนั้นทันทีนะครับจะมีอาการขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว
อืม คือถ้าอย่างนี้ไม่เป็น
อย่างนี้ไม่เป็นครับผมเพราะว่าอันนี้นอนหลับสบาย
ครับแต่ถ้าเกิดนอนไม่หลับหรือมีอาการเครียดมันจะมาเลยมันจะงึกงึกงักงัก
ครับผม มันจะมามากแรงแล้วช่วงนั้นหลังจากอภิปรายวันที่13แล้วเราก็โดนเยอะนะครับผมเราก็โดนเยอะลูกๆหลานๆก็โดนผมก็เครียดนะไม่ใช่ไม่เครียดนะครับเครียดก็
ครับ อืม
เวลาให้สัมภาษณ์แล้วช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่อาการหนักขึ้นจริงๆแล้วก็ซึ่งตั้งผมเอ็กซเรย์ตั้งแต่เดือนมกราแล้วฟิล์มเอ็กซเรย์ก็มีอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็พยายามสร้างให้ กล้ามเนื้อคอให้แข็งแรงนะหมอที่รักษาอยู่ประจำก็บอกสร้างกล้ามเนื้อคอแล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้อะไรเลยนะสภาพของคนเครียดแล้วก็มันเป็นมานานหลายสิบปีนะครับไม่ใช่เพิ่งเป็น
ครับท่าน ครับ
แล้วก็ผมก็คิดว่าหมอเขาก็บอกว่าเราไปสัก 4-5 เข็มแล้วจะรู้ว่าน่าจะดีขึ้นว่า
อืม
คือมันเหมือนทรุดกันแล้วก็จะเอียงครับ คอผมนี่เอียงอย่างนี้นะครับไม่ใช่เอียงธรรมดา
ครับ
ถ้าดูจากฟิล์มเอ็กซเรย์จะเห็นเลยว่าเอียงอย่างนี้เลยนะครับผมเห็นครั้งแรกผมยังตกใจแล้วหุ้ย
หมายถึงกระดูกคอเนี่ยเหรอ
ครับกระดูกคอนี่เอียงเลยครับผมเห็นชัดเลยนะถ้าดูจากฟิล์มเอ็กซเรย์เนี่ยครั้งแรกผมถามหมอว่าโอ๊ยกระดูกคอผมหมอบอกอย่าไปมองเดี๋ยวเสียบุคลิกว่า
อืม อืม
เดี๋ยวมันจะเกิดอุปทานแล้วก็คิดแล้วก็จะเป็นเสียบุคลิกก็จริงอย่างที่หมอว่านะครับผม
ครับ อืม
หมอซึ่งหมออนุวัฒน์ซึ่งนะครับเป็นหมอที่อุทัยธานีนะครับ
ครับ
เขาก็บอกมาว่าจะเสียบุคลิกนะว่างั้นนะพยายามอย่าไปคิดถึง
ครับ ครับ
นะครับผม
แล้วบางคนบอกว่าเวลาท่านอยู่ในสภาท่านชอบพูดคนเดียว
ผู้คนเดียวอะไรมันเอาฟิล์มมาแต่งชัดๆใครผู้คนเดียวคนบ้าเหรอใส่ small talk
อ๋อแต่ small talk อยู่ ผมก็คิดว่าท่านยืนพูดคน
คือ ไม่ ใช่คนผมคนใส่ small talk ไม่พูดยังมองว่าพูดคนเดียวเลยนะครับแต่วันนั้นเนี่ยมันเป็นอาการผมไม่ได้พูดคือเขาอภิปรายอยู่ใช่ไหมผมก็ฟังเขาแล้วผมก็ปวดคอผมก็สลัดแล้วก็หมายถึงว่าคำอภิปรายเขาเนี่ยนะผมก็
ฮะ ฮะ อืม ครับ
คือ มันเป็นลักษณะที่ว่ามันเหมือนกับว่า มันไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
แล้วมันไม่ใช่การ ที่พูดคนเดียวว่างั้นคือผมว่าผมไม่ได้พูดกับใครนะตอนนั้นผมเดินมาไม่รู้มันบอกว่าพูดคนเดียวยังไงแต่สลัดคอใช่
นะ แต่คนนี้ยอมรับ
วันนั้นสลัดคอแต่ไม่ได้พูดคนเดียว
บางทีท่านยืนถ่ายรูปนี่ก็จะมี
ว่างั้น
ก็ จึ๊กจึ๊กงักงัก
อ๋อไอ้
ไม่เป็นจึ๊กจึ๊กจักจักอยู่
นี่นะเกิดจากอาการจากคอนะครับผม
ครับแต่ว่าท่านเคยท้านะท่านเคยท้าบอกตรวจฉี่กันไหมตรวจเลือดกันไหม
ครับผมท้าครับแล้วทุกวันนี้ก็ยังคำท้าอยู่นะครับผมบอกว่าตรวจฉี่เนี่ยว่างั้นน่ะ แล้วก็ตรวจเลือดเลยนะครับตรวจฉี่เด็กก็ออกมาแล้วถ้าม่วงก็ออกมาเดี๋ยวนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่เลือดเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาผมก็ไม่รู้นะว่าอย่างไงแต่ผมกล้าท้าแล้วก็ตอนนั้นแล้วใครมาสิก็ มากันเลยเอานายสภานี่แหละ
อืม
นะครับก็ตรวจกันตัวต่อตัวเลยพรรคไหนสนใจก็ใครฉี่สีม่วงก็กินฉี่ไป
อุ้ย
อ้าว ก็ต้องอย่างนั้นดิครับผมอยู่ดีๆมาตรวจฉี่ผม
อืม ฮะ
ผมท้าให้ตรวจ
อืม
นะครับก็มาเลยว่างั้นนะครับถ้าไม่ม่วงก็กินฉี่ผมนะ
อ่า
<laughs> แต่กับสังคมผมพร้อมตรวจอยู่แล้ว
พร้อมตรวจอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปในสภาเป็นสังคมอยากจะรู้เดี๋ยวตรวจให้ดู
พร้อมตรวจอยู่แล้วนะ เจอที่ไหนสะกิดเลย ชาดาเขาตรวจฉี่นะ
อืม อ่า
<laughs> ถ้าเป็นความสงสัยแล้วก็ผมยินดีนะครับ
เดี๋ยว ตรวจให้เลย
ตรวจให้เลยครับผม
เนี่ยนะฮะโอเคนะครับคือที่ท่านบอกว่าเองท่านเองเนี่ยจะทำระบบให้ดีเพื่อการคัดกรองนะฮะไม่ให้มีการเข้ามาของคนที่ไม่ดีนะครับทีเนี้ยยังไม่เห็นภาพไอ้ระบบอันเนี้ยมันจะเป็นยังไงครับท่านชาดา
ระบบอันนี้เนี่ยนะก็คือว่ามันก็ต้องป้องกันคนผิดกฎหมายก่อนนะครับผมนะต้องกันเฝ้าระวัง นายอำเภอผู้กำกับรับผิดชอบเบื้องต้น กำนันผู้ใหญ่บ้านต้องรายงานนายอำเภอแต่ถ้ากำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นเอง นายอำเภอก็ต้องรู้ใช่ไหมนายอำเภอก็ต้องรายงานปรึกษากับท่านผู้กำกับใช่ไหมผู้กำกับก็รู้
อืม
แล้ว ถ้าเกิดไม่มีการรายงานและเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแสดงว่าคุณนั่นแหละเป็นพวกเดียวกันกับเขา
ครับ
ถูกไหมฮะก็รายงานท่านผู้ว่ารายงานท่านผู้การนะครับท่านผู้การผู้ว่าก็จะร่วมมือกันแล้วป้องกันนะครับป้องกันไม่ให้เกิดสิ่งที่
ครับ
ในระบบที่เลวร้ายจะมาใหญ่โตถึงขั้นยิงตำรวจไม่ได้แล้วนะครับผมแล้วรังแกประชาชนไม่ได้นะครับ
ครับ ครับผมท่าน
ผมว่า